สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโซนิค 125 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ รถเดิมๆครับ เดิมทุกจุดเลยคันนี้ เจ้าของมือเดียว เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะครับ ใต้เบาะก็เดิมๆแบบนี้เลยครับ กล่องเครื่องมืออยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่มี ฟิวส์อะไรใช้ได้หมดนะครับ ถังน้ำมันสีเดิม ถังใสมาก ท่อเป็นท่อเดิมนะครับ วงล้อเดิม มีสนิมบ้าง สวิงอาร์มสีเดิมครับ โช้คเดิม พักเท้าเดิมนะครับ ชุดสีเดิมแท้ทั้งคันนะครับ มีตำหนิบ้างบางจุดครับ อย่างจุดนี้มีแตก ไฟหน้ามีตำหนิตรงนี้นะครับ มีแตกตรงนี้ ปั๊มเดิมนะครับ ใช้งานได้ปกติ บนล่าง เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเดิม standard นะครับ ไม่เคยแกะ ไดสตาร์ทแท้ติดรถเลย เครื่องแห้งๆครับอันนี้ เดี๋ยวมาติดเครื่องให้ฟังครับ เรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ไฟบอกสถานะขึ้นหมดนะครับ ไฟเลี้ยว ใช้งานได้ทุกจุดครับอันนี้ ติดเครื่องให้ฟังครับ เครื่องเดินเบานิ่งมากนะครับ สตาร์ททีเดียวติด เครื่องเงียบกริบเลย ไม่ดังไม่ควันนะครับ เดินเบาเรียบ กระจกอยู่ครบนะครับ มือคลัตช์เดิม สวิตช์ไฟอะไรใช้ได้ครบทุกจุด ตรงนี้ก็จะมีชุดโซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ บังโซ่อยู่ครบ สติ๊กเกอร์สวิงอาร์มอยู่ ขาตั้งอยู่ครบนะครับ คันเกียร์เดิมหมด ติดเครื่องให้ฟังอีกรอบ ทีเดียวติดเลย ไม่ต้องเบิ้ลคันเร่ง โอเค ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์เดิมครับ 0631215492 มาดูรถเองได้ที่ กทม. พระราม 7 ครับ